กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ พบกับนัทปิ่นโตอีกแล้ว วันนี้เราหยิบเกมที่สร้างโดยคุณ
Zestosit.
ซึ่งเขาเคยทำเกมหลายเกมแล้วแหละ เราเคยเล่นเกมผีเขาหลายเกมนะ ถ้าคุณจำได้เนี่ยลักษณะภาพแบบนี้มันก็จะมีหลายเกมมากๆเลย นี่เป็นเกมที่ หก ของเขา เราเคยเล่นเกมที่ เจ็ด ของเขาด้วยนะ นี่เพิ่งย้อนกลับมาเล่นเกมที่ หก เกมนี้มีชื่อว่า Out of the Dark ครับ แต่แบบมองเข้าไปยังดูไม่ออกว่าเป็นเกมสยองขวัญยังไง แต่ทุกครั้งที่เขาสร้างเกมอะครับ เขาจะสร้างจากเรื่องสยองขวัญจากเรื่องจริง น่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับ อันนี้เหมือนแบบกลุ่มผู้ก่อการร้าย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ยังไงเรามาลองดูดีกว่าว่าเรื่องราวนี้มันเป็นไงกันแน่ เริ่ม ชื่อของฉันคือเอมม่าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ฉันน่ะสงสัยมาตลอดเลยว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าฉันได้ไปจากเมืองนี้ เพื่อหนีจากเสียงที่ดังสนั่นไปทั่ว หนีจากผู้คนที่แออัด และวันนี้ฉันก็ได้ทำตามความฝันของฉันกับเพื่อนรักที่ชื่อโอลิเวีย มีแค่ฉันกับเพื่อนฉัน เรากำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ชนบท แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นฉันแทบจะไม่อยากเชื่อมันเลย ทุกอย่างกลับกลายเป็นว่ามันเลวร้ายกว่าที่ฉันคิด มันไม่เหมือนที่ฉันจินตนาการไว้ เกิดอะไรขึ้นนะ นี่ฮะ แนวภาพสไตล์นี้เนี่ยทุกคนชอบอยู่แล้ว แน่นอน แนวเรียกว่าต้นฉบับของกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยของฝรั่งเนี่ยก็จะเป็น Fear to Fathom ถ้าฝั่งญี่ปุ่นก็คงจะเป็นชิล่าอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยฮะเรากำลังจะขับรถ road trip กับเพื่อนสาวโอลิเวียสองสาวไปสวิวกิ้วกิ้วกันที่บ้านพ่อแม่อะไหนๆนั่งรถมาเดี๋ยวจะเหงาอะโอลิเวียกินนี่ไหมจ๊ะฉันมีนี่มาให้นะหนังปลาแซลมอนทอดกรอบรสทรัฟเฟิลอ้าวโอลิเวียอร่อยนะนี่อ่ะแกะให้ก็ได้แหมนั่งนิ่งไม่มองหน้ากันเลยชนีโอลิเวีย อะไรครับนี่เลยโอลิเวียบอกเลยนะหนังปลาแซลมอนทอดกรอบของ MolaMola มีหลายรสมีหลายแบบทุกรสเนี่ยก็จะอร่อยไม่เหมือนกันแต่ว่านี่คือรสใหม่ล่าสุดครับทรัฟเฟิลหรูหรา luxurious ในราคาที่จับต้องได้แค่สี่สิบกว่าบาทที่สำคัญคุณภาพนี่อัดแน่นเต็มถุงเต็มถุงเลยดูเปิดมาไม่กวงนะไม่กวงเหมือนเกมบางเกมนี่ฮะแน่นมากแล้วแผ่นหนึ่งนี่นะไม่ใช่แผ่นที่แบบว่าเหมือนสะเก็ดแผลแผ่นเล็กๆไม่ใช่นะคะโอลิเวียแผ่นหนึ่งนี่โอ้ใหญ่กว่าหน้าอุ้ยกลิ่นตีจมูกกลิ่นอะไรกลิ่นตดแล้วป่ากลิ่นทรัฟเฟิล อืมทุกคนครับใครไม่เคยกินหนังปลาแซลมอนทอดกรอบดีๆเนี่ยอยากให้ลองสั่ง MolaMola นะมันทอดได้แห้งแทบจะไม่เห็นน้ำมันอยู่เลยนะครับและที่สำคัญคือกรอบหอมหอมทรัฟเฟิลมากเลยอ่ะรสเนี้ย แล้วคือมันไม่ใช่หนังปลาแซลมอนหนาๆคุณอย่าเข้าใจผิดว่าหนังปลาจะต้องหนาๆแข็งๆไม่อันนี้คือเรียกเป็นนิยามคำว่าบางกรอบเคี้ยวง่าย บางจริงเนี่ยบางแค่นี้มันก็เลยอร่อยเคี้ยวง่ายไงไม่มัน โอลิเวียถ้าเธอไม่กินอ่ะฉันจะกินให้หมดเลยนะใครอยากลองซื้อมากินดูนะหนังปลาแซลมอนทอดกรอบของ MolaMola ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ผลิตส่งออกญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงเลยอร่อยจริงกรอบจริงให้จำนวนเยอะจริงที่สำคัญราคาดีจริงด้วยและถ้าคุณซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใน Shopee เนี่ยคุณได้ส่วนลดนะ Shopee สดปกติจะใส่โค้ดได้ใส่โค้ดนี้ลองลองใส่โค้ดนี้ดูโมล่านัทพีโมล่านัทพีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะซื้อทั้งเป็นลังซื้อปลากระป๋องซื้ออะไรของเขาอะซื้อเลยลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มอยากกินอีกอะโอลิเวีย อ่ะแต่เราต้องขับรถแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไปต่อยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแปะลิงก์ให้ด้านล่างแล้วไปเลยโอลิเวียนี่โอลิเวียพอดี ไป เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยถอยกลับไปดูดิอะไรวะอะไรอะทำไมมีป้ายมาอยู่ เดี๋ยวแล้วมึงเอาป้ายอะไรมาใส่บนถนนเนี่ยกูนึกว่ากูรถชนตายนั่นออกรถแล้วเนี่ยคือเขามี speed limit ครับเขาบอกว่ากลางวันหกสิบห้ากลางคืนก็หกสิบห้าเอากลางวันเอาเอาเอาตามสมเหตุสมผลประมาณนั้นครับว่าอย่างนั้นอ่ะไปไปไป แม่งแล้วมาปักไว้กลางถนนเนี่ยนะโอ้โหมีนกฮูกมาเกาะหน้ารถธรรมชาติจริงๆไม่เคยเห็นมาก่อนขับรถวิ่งอยู่ในความเร็วนกฮูกมาเกาะหน้ารถทำให้เราได้เห็นว่าเรากำลังเข้าใกล้ธรรมชาติมากแค่ไหนเนี่ยถ้าเป็นในเมืองหลวงเราไม่มีวันได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะโอลิเวียในที่สุดเราก็จะได้พักจากทุกสิ่งทุกอย่างสักทีนะสัปดาห์ที่ผ่านมามันแบบเหนื่อยมากแต่สัปดาห์นี้เราจะได้ไปอยู่ในกระท่อมกลางป่าไม่มีชั้นเรียนอะไรไม่มีการสอบมีแค่พวกเราสองคนกับธรรมชาตินะโอลิเวียฉันรู้ฉันต้องการออกทริปนี้มานานแล้วเนี่ยมหาลัยจะทำให้ฉันเป็นบ้าแต่บอกฉันหน่อยสิว่าแน่ใจนะว่าไอ้กระท่อมหลังนี้เนี่ยมันจะไม่อยู่แบบรกร้างกลางป่าเกินไปใช่ไหมคือฉันน่ะไม่ค่อยชอบแมลงเราก็เลยตอบไปครับไม่ต้องห่วงนะโอลิเวียที่นี่เนี่ยไม่ได้แบบว่าอยู่กลางป่ากลางเขาอะไรขนาดนั้นมันแค่อยู่ห่างไกลจากเมืองพอที่จะได้รู้สึกถึงความสงบอะไรอย่างงี้ไงเหมือนผจญภัยกันไงดีไหมผจญภัยหรอพอดีฉันจะส่ง location ให้พ่อกับแม่แล้วจะได้บอกแม่ว่าแบบถ้าหากว่าฉันไม่กลับมาให้มาหาฉันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเธอก็คิดมากเกินไปโอลิเวียเชื่อฉันสิเธอต้องชอบแน่ๆอากาศสดชื่นเงียบสงัดตอนกลางคืนได้นอนดูดาวรับรอง Amazing สุดๆโอลิเวียเหมือนจะกลัวนิดหน่อยนะครับกลัวว่าจะไปอยู่กลางป่ากลางเขาเกินไปอะไรเงี้ยกลัวติดต่อใครไม่ได้ เดี๋ยวส่ง location ให้แม่บอกว่าถ้าหายตัวไปก็ให้มาหาที่นี่นะอะไรเงี้ย ก็ส่งไว้ก็ดีจะได้รู้ว่ามาที่นี่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ รับรองว่า สนุกแน่นอนจ้ะโอลิเวียอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวอดตายนะฉันพก MolaMola มาเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยอร่อยกรอบพูดแล้วอยากกินต่อเลยอ่ะ เหมือนเห็นคนเนี่ยไม่ใช่คนใช่ไหม คนที่นี่ก็อย่างเงี้ยวันนี้โอลิเวียโอลิเวียเธอดูนั่นสิ เธอเห็นไหมแกะน่ะ ฮะเห็นแกะไหมธรรมชาติอย่าไปเกาะมันนะเดี๋ยวจะกลายเป็นคนเกาะแกะ โอลิเวียคุยกับฉันหน่อยฉันเหงาเนี่ยเปิดเพลงไหมเปิดเพลงเปิดรถเปิดเกียร์เข้าเกียร์ไม่มีเฮียทำเลยบนรถคันนี้ทำไมเปิดเพลงอินเดียล่ะโอลิเวีย เราอยู่เมืองนอกเธอหัวทองไม่ใช่เหรอฉันว่ามันไม่เข้ากับบรรยากาศอะโอ้ยนี่นะ ฉันจะพาเธอไปเที่ยวกลางป่า เกาะแกะสี่ทุ่มครึ่งโหขับนานมากเลยฮะมึงขับตั้งแต่ตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตกจนสี่ทุ่มครึ่งกูว่ามึงไม่ได้ไปชนบทแล้วออกนอกประเทศปะเนี่ยคือการขับรถอะสมมติตีว่าหกโมงถึงสี่ทุ่มสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเนี่ยมันคืออารมณ์เหมือนกรุงเทพไปขอนแก่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราแวะปั๊มหน่อยได้ไหมฉันปวดเยี่ยวอะตอนนี้นะแต่ว่าฉันไม่ได้ฉันยังไม่อยากหยุดเลยอะโอลิเวียแต่ฉันต้องหยุดนะมัน ฉันอั้นไม่ไหวแล้วนะไม่นานหรอกนะแป๊บเดียวอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวฉันหาปั๊มใกล้ๆก่อนแล้วกันเยี่ยมจ้าขอบใจนะโอเค เดี๋ยวเรารีบดูแล้วกันว่ามีปั๊มไหมบริหารเวลาดีๆฉันอยากให้ไปถึง เร็วๆเนี่ยฉันไม่อยากแวะนาน โอลิเวียก็เริ่มนั่งจับขานะครับด้วยความปวดเยี่ยว อยู่กลางป่ากลางเขาฉันไม่อยากจอดรถตอนกลางคืนเนี่ย พวกเราเป็นผู้หญิงสองคนเนี่ย ห้าชั่วโมงยังไม่ถึงด้วยนะประเด็น นั่นปั๊มหรือเปล่า นั่นใช่ปั๊มหรือเปล่า นี่ไงปั๊ม เดี๋ยวฉันถอยรถแป๊บหนึ่งนะโอลิเวียฉันว่าฉันหาที่จอดให้เจอดีๆได้นะ ฉันจอดตรงนี้แล้วกัน โอเคถึงแล้วจ้ะโอลิเวียเอาล่ะถึงแล้วโอเคเดี๋ยวฉันรีบไปเยี่ยวนะเอาเลยตามสบายนะแต่ว่าอย่ากลับมาช้าล่ะ ชัวร์โอเคโอลิเวียไปเยี่ยวโอลิเวียละโอลิเวียไปเยี่ยวผ่านมาอีกห้านาทีโดยประมาณ ยังเยี่ยวไม่เสร็จอีกเหรอ อืมทำไมโอลิเวียยังไม่กลับมานะเอาเป็นว่าไหนๆฉันก็มาแวะปั๊มแล้วหาน้ำกินหน่อยดีกว่าเราก็เลยตัดสินใจลงไปหาอะไรกินด้วยแวะเซเว่นซะหน่อย อ่ะ โอเค ในขณะที่ โอลิเวียไปมึงไปเยี่ยวตรงไหนวะ ไปเยี่ยวไหนวะมืดชิบหาย เอาโอลิเวียมาแล้วนี่ งั้นไม่ซื้อแล้ว กูไม่ซื้อแล้วอ่ะกูกูกูขึ้นเลยได้ไหม ไม่ได้ด้วย โอลิเวียกลับขึ้นรถแล้วนะครับแต่เราดันทะเลทลายแทน ในร้านนี้ก็มีคนแปลกหน้ามากมายใส่กางเกงทหาร ทุกคนใส่กางเกงทหารหมดเลย บรรยากาศไม่สู้ดีนัก รีบหยิบน้ำแล้วรีบไปกันดีกว่าไหนน้ำ ไหนน้ำวะ อันนี้ห้องน้ำออกมาเข้าห้องน้ำในนี้กูต้องคุยกับใครเนี่ยกูถึงจะได้น้ำแล้วกูต้องคุยกับพวกชุดทหารนี่ก่อนอะเออพี่แวะที่นี่บ่อยไหมคะก็บางครั้งอะนะบางครั้งที่ฉันต้องการอะไรเป็นพิเศษฉันก็จะแวะที่นี่เอออย่างเช่นอะไรเหรอคะก็อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถจะหาที่อื่นได้นะสิ เชี่ยเนี่ย แล้วพี่คนนี้อะ เออพี่เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมขับรถก็ดีนะก็แค่แวะผ่านมาเหมือนเธอละมั้งฉันว่านะค่ะฉันก็แค่มาหาอะไรก่อนที่ฉันจะกลับไปขับรถอีกรอบนึงอ่ะขอให้เดินทางปลอดภัยนะไอ้หนูแล้วก็ระวังด้วยนะถนนข้างหน้านั่น มันมืดมาก ขอบคุณค่ะพี่ อ่านี่น้ำ โอ้ยโอ้หนอ my love เออซื้อน้ำหน่อยค่ะขวดหนึ่ง ได้สิหนึ่งดอลน่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะไอ้หนู ค่ะ แล้วกูก็ทะเลอะทะล่าคุยกับทุกคนไปเรียบร้อย อ้าวอ๋อลืมหยิบน้ำ ซื้อน้ำแล้วก็ลืมหยิบน้ำอืมขอโทษนะคะหนูลืมดื่มเลยแล้วกันนะคะ กรกกรก ดื่มน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็ปวดเยี่ยวอีก เดี๋ยวมึงก็ต้องแวะเยี่ยวอีก ขึ้นรถดีกว่า เอาล่ะเราไปกันต่อนะโอลิเวียวู้ฮู้ ก็ยังดูปลอดภัยไม่มีอะไรไม่มีใครนั่งเบาะหลังด้วย กลับมาที่ถนนอีกครั้งครับ แต่เขาบอกว่าให้ระวังเพราะถนนข้างหน้ามันมืดมากครับไม่มีไฟแล้วอ่ะ คนที่เราคุยด้วย สองคนก็ ผู้ชายคนหนึ่งดูปกติอีกคนหนึ่งดูแปลกๆที่บอกว่ามาหาอะไรบางอย่างที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้น เวลามามาที่ปั๊มเวลาที่ต้องการอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ นี่ถนนโคตรมืดเลยเฮีย ถึงยัง ถึงบ้านพ่อแม่กูยังเนี่ย เรามาถึงแล้ว ฉันอยากนอนแล้วล่ะโอเครีบนอนดีกว่าพรุ่งนี้จะได้มีอะไรทำกันเยอะแยะเลยหวังว่าจะตื่นมาสดชื่นนะพรุ่งนี้ต้องเป็นวันพิเศษแน่แน่นอนโอเคพรุ่งนี้จะตื่นมาพร้อมกับ more passion more energy อ่ะลงจากรถไปถ้างั้นนะ เปิดเพลงอินเดียทำเฮียอะไรนะลงจากรถสิ ไหนอะที่ไหนบ้านกูบ้านกูหลังไหน หลังไหนอะโอลิเวียตรงนี้เหรออ่ะจอดแม่งกลางถนนเลยเขาบอกตรงนี้ได้ในเมื่อตรงนี้ available เราก็จอดกลางถนนช่างชงชางสรุปคือบ้านเราเนี่ยอยู่อยู่หลังหลังที่ติดไฟหน้าบ้านอะมีแบบมีไฟระยะหน้าบ้าน บ้านใหญ่โคตรเลยนะ ใหญ่โคตร โคตรใหญ่ โอลิเวียไม่รอกูเลย โอเค ไปนอนดีกว่าแล้วพ่อแม่ไปไหนหมดเนี่ย เปิดไฟสิคะ แล้วอยู่กันมืดๆเลยคะ มีโน้ตบนโต๊ะหรือเปล่าไม่ใช่ เข้ามาเปิดไฟแล้วไงต่อ กดแป๊ะเดียวสว่างทั้งบ้านเลยดีจัง โอลิเวียทำอะไรตรงนั้นเนี่ยในที่สุดเราก็มาถึงแล้วที่นี่ดูเงียบสงัดดีนะใช่เหมือนไม่เคยมีใครมาที่นี่เลยอ่ะก็ดีนะเราต้องการพักผ่อนอยู่แล้วแล้วบ้านนี้ก็ดูดีกว่าที่คิดเลยอ่ะอบอุ่นกว้างขวางเห็นไหมล่ะก็ฉันบอกเธอแล้วว่าเราจะได้พักผ่อนที่นี่แน่ๆโอลิเวียอืมก็จริงนะอืมสงบดีฉันคิดว่าฉันจะไปนอนก่อนนะวันนี้แบบนั่งรถมานานเหนื่อยมากโอเคจริงวันนี้เหนื่อยจริงอ่ะไปพักเถอะนะ ฝันดีนะ นัตตี้จ้าฝันดีจ้าโอลิเวีย เพื่อนเราไปนอนแล้วครับแล้วเราล่ะ ปิดทีวีก่อนไหมใครเปิดทีวีค้างไว้เนี่ย ดูหนังอินเดียหรือเปล่า เพื่อนเราขึ้นไปแล้วครับส่วนเราก็ ต้องขึ้นด้วยนะ โอลิเวียนอนห้องนี้นะครับ ส่วนเรานอนห้อง ดูสำรวจบ้านก่อนเรานอนห้องข้างในสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ห้องน้ำ ซึ่งเชื่อมกับห้องนอนแล้วเนี่ย อ๋อเชื่อมหมดเลย โอเคดี บ้านใหญ่ดีนะนอนดีกว่า กึ๊บ วันต่อมา ห้าโมงเย็นนี่มึงนอนข้ามวันข้ามคืนเรานั่งชิลกันอยู่หน้าบ้านครับ รอบนี้ไม่ฟังเพลงอินเดียแล้วที่นี่เงียบมากเลยนะจ๊ะฉันชอบนะห่างไกลจากความวุ่นวายในเมืองดีอ่ะใช่ไหมล่ะก็บอกแล้วว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอ่ะบางครั้งเราแค่ต้องการความเงียบไม่เงียบนะเพลงที่มึงเปิดเนี่ยน่ารำคาญสัตว์เบาเพลงก่อนเชี่ยเสียงดัง อินเดียอีกแล้วถ้างั้นเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันไหมปิ้งย่างดีไหมอ่ะเอาปะโอ้ไอเดียดีนี่โอลิเวียอากาศก็เหมาะมากเลยนะเรามาเริ่มเลยดีกว่าช่วยปิดเพลงอินเดียให้กูทีวิทยุอยู่ไหนวะฟังเฮียอะไรเนี่ยนี่ป่ะวิทยุ เรียบร้อยครับความสงบที่แท้จริง แม่งเอ้ยอยู่ที่ตีนกูนี่เอง โอ้ โอเคโอลิเวียฉันปิดเพลงเฮียนั่นแหละเรามาสนุกกันเลยดีกว่าเอ๊ลืมไปอะเอามาแต่เตาไม่ได้เอาเนื้อมาเลยเอ้าจริงเหรอโอลิเวียขับมาขนาดนี้โดยไม่มีเนื้อเนี่ยนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราไปที่ร้านค้าเล็กๆที่เราผ่านมาดีไหมโอลิเวียทำไมเธอเดินตัวเปล่าให้ฉันถือคนเดียวล่ะอีนี่ อีเพื่อนเลวทำไมให้กูถือคนเดียวไปกันสองคนได้ข่าว ตั้งเตาแล้วครับ ขึ้นรถเรียบร้อย โอลิเวียขับเหรอวันนี้ จะขับก็ขับ เออให้กูนั่งบ้าง ทำหน้าที่บ้าง วางฐานเรียบร้อยแล้วครับ มีกันสองคนอะเนาะให้กูเดินถือคนเดียวสามรอบ อีนี่นั่งเกา นั่งเกาจอเอ้ยเกาแจรออืม เกาจีเกาแจ นี่อะไรอะ อะไรอะเครื่องดูดอากาศอะไรอะ ไม่รู้ว่าคืออะไรครับแต่เราจะไปที่ร้านค้านั้นอีกครั้ง เอาแล้วแล้วแม่ให้กูไปด้วยเหรอ โอ้ ไปคนเดียวเหรอ มึงก็เฟดช้าจังอะ แล้วเราขี้รอที่บ้านอ่าโอเคหลังจากอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วก็มาขี้รอ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย งงทางหมดแล้ว โอลิเวียก็ไปซื้อเนื้อนะครับโดยที่เราก็นั่งรอดูดเนื้อ ไม่ใช่ละมีคนมาเคาะบ้านโอลิเวียกลับมาแล้วแน่เลย ใครไว้เฮีย เอาแล้วกูมายืนตรงนี้กูก็ไม่เห็นหน้าเออพี่ต้องการอะไรเหรอคะ โทษทีนะที่ฉันมารบกวนแต่ว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่าไม่ใช่บ้านหนูค่ะแต่ว่าบ้านพ่อแม่หนูอ๋อดีแล้วโทษทีนะที่ฉันมารบกวนพอดีแบบไม่เห็นไฟเปิดมาเป็นปีแล้วอ่ะภรรยาฉันก็คิดว่ามีคนแอบพังเข้ามาในบ้านหรือเปล่าขโมยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเธอเลยให้ฉันมาดูหน่อยอ๋อเพื่อนบ้านที่ดีเพื่อนบ้านที่ใส่ใจถ้างั้นก็ขอต้อนรับเข้าสู่ละแวกบ้านนี้นะถ้าต้องการอะไรแล้วก็บอกฉันได้เลยฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเธอนี่แหละ ใส่ใจเก่งลุง แต่ลุงเขาก็ก็พูดถูกนะแบบถ้าเราเห็นบ้านมันไม่เปิดมานานอยู่ดีมีไฟติดแล้วมีคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ก็ต้องมาถามนะนะถือว่าโอเคนะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเพื่อนบ้านจริงๆอะนะทุ่มครึ่งแล้วมึงไปสองชั่วโมงเลยเหรอเนี่ยโอลิเวียกลับมาแล้วครับอ่าโห สเต็กเนื้อแบบใช้มือเปิบมึงอินเดียจริงๆด้วยมัมมัม ก็กินกันปกติแล้วก็เฟดดำไปอีกรอบ อะไรมึงให้ซีนนี้มาเพื่อมากดแค่ทีเดียวแล้วก็เฟดดำไปอ่ะกูกินด้วยไหนๆมึงกินแล้วกูกินด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากูหิวแหละอืม สองทุ่มห้าสิบก็กลับมานั่งชิลในบ้านคือก็ดู cozy นะดูแบบไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดในเรื่องนี้ได้เพราะนี่ก็บ้านพ่อแม่ถูกป่ะโอลิเวีย เยี่ยวเสร็จแล้ว เธอก็เดินมา เออฉันว่าฉันต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยพอดีแม่ฉันป่วย แล้วแม่เพิ่งโทรมาเมื่อกี้อาการแม่ไม่ค่อยดีเลยโอ้ไม่นะโอเคโอเคยังไงดูแลแม่เธอดีๆด้วยนะถ้าต้องการอะไรโทรมาหาฉันเลยโอเคไหมอยากให้ฉันไปด้วยไหม เออไม่เป็นไรอ่ะฉันจัดการได้โอเคงั้นเอารถฉันไปเลยรีบไปเลย ขอบใจนะดูแลตัวเองด้วยนะนัตตี้ เออไม่ต้องห่วงหรอกเธอไปถึงแล้วบอกฉันด้วยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวถึงแล้วฉันจะรีบโทรมานะอยู่ดีแม่ป่วยครับเราต้องอยู่คนเดียวที่บ้านหลังนี้แทน ซะงั้นน่ะ ไหนบอกว่าเราจะมา cozy relax ด้วยกันไง แล้วทำไงทีนี้ชีวิตกูมานั่งเงียบๆคนเดียวเงียบเหงาอยู่เพียงลำพังในบ้านที่ใหญ่ขนาดนี้อาบน้ำดีกว่า I need a shower ไปหาแม่หรือไปหาผู้ แหม หาผู้หรือเปล่ามีผู้อยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือยังไง โอลิเวียบอกกันตรงๆก็ได้เพื่อนกันน่ะ ให้กูอาบห้องไหนอ่ะอาบห้องนอนเลยแล้วกัน เพราะว่า มันติดกับห้องอ้าวแล้วไม่เปิดไม่ได้อ่ะ อ่ะก็นี่ห้องนอนกู แน่ หรือว่าให้อาบห้องน้ำข้างล่าง เพราะข้างล่างก็มีห้องน้ำเหมือนกัน ลงไปดูก่อน เพราะห้องน้ำข้างบนมันล็อก อาบไม่ได้นะ เอว่าแต่ห้องโอลิเวียเธอเก็บอะไรไว้ในนั้นเนี่ย นางเด็กดื้อนางเด็กไม่ดี อ่ะห้องนี้แล้วกัน อ่ะ อะไรอ่ะ ไม่นะ ห้องน้ำพังเหรอเนี่ยได้ยังไงอ่ะตอนแรกก็คิดว่ามันสภาพดีอยู่นี่นะเหมือนจะไม่มีทางออกแล้วเห็นผู้ชายคนที่แวะมาหาเราวันนี้บอกว่าเขาช่วยได้ใช่ไหมบางทีก็อาจจะรู้วิธีการซ่อมฝักบัวนี่ก็ได้นะไปขอให้เพื่อนบ้านช่วยซ่อมฝักบัวแล้วห้องน้ำข้างบนน่ะมีไว้ทำเหี้ยอะไร อ่ะลองดูลุงเขาน่าจะเป็นคนดีแล้วเขาก็อยู่บ้านนั้นจริงๆก็คงไม่มีอะไรผิดปกติหรอมั้ง ลุงคะ ลุงคะลุงขา ซ่อมฝักบัวให้หนูหน่อยได้ไหมคะ <sighs> ปอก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  ปอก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 เคาะเป็นไก่เลยมึง ไม่อยู่เหรอเนี่ย อ้าวผู้หญิงครับ เออขอโทษนะคะขอคุยกับผัวคุณหน่อยได้ไหมคะคือหนูเป็นคนที่อยู่บ้านตรงข้ามวันนี้หนูมีปัญหาฝักบัวค่ะอยากได้ความช่วยเหลือหน่อยแต่ฉันไม่มีผัวนะหนู อ้าว เออ ขอโทษค่ะสงสัยหนูจะมาเคาะบ้านผิด อ้าวไม่มีผัว อ้าว ผิดบ้านเปล่าบ้านบ้านนี้เปล่าตรงข้ามเหมือนกัน เฮ้ แล้วบ้านนี้เดินขึ้นไปไม่ได้นะครับ เฮ้ อันนานี้เอาเฮียไฟในบ้านติดเองครับ What เอาแล้ว ไฟห้องนอนด้วยดิ ตำรวจไหมอะ ฮะ ตำรวจไหม หวัดดีมีใครอยู่ในนั้นไหม ขอเวลาแป๊บหนึ่งสิ ขอเข้าไปข้างในได้ไหม คุณต้องการอะไรอ่ะ ฉันไม่มีวันให้คุณเข้ามาหรอก เข้าใจแล้ว รู้อะไรไหม เธอซ่อนอยู่ในนั้นตลอดไปไม่ได้หรอก ฉันจะอยู่ที่นี่ What the fuck ไอ้เฮียลุง ขนาดนี้ก็แจ้งตำรวจเถอะ ไอ้เฮียมึงโดนขู่แล้วเนี่ย นี่เขาเรียกว่าคุกคามนะครับ ซึ่งการคุกคามที่ว่าเนี่ย มึงสามารถแจ้งตำรวจได้ได้แล้วอะ แจ้งไหมอะ โทรศัพท์อะ เฮ้ย เอา แล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ได้ยินเสียงสตาร์ทรถนะครับ ผ่านไปเจ็ดชั่วโมง โดนลักพาตัวเนี่ย คือมันไม่ได้ฆ่าเรามันทุบเราครับ แล้วมันก็เอาตัวเราไป เชี่ยวะเนี่ย What ผู้ก่อการร้ายเหรอ ไอ้เหี้ยลุงนี่เอเจนต์เหรอเนี่ย โอ้โห แล้ว กลุ่มกลุ่มไหนก่อน ตะวันออกกลางแล้วเนี่ย กู กูหลุดออกมานอกประเทศแน่นอน ทรงนี้ แล้วใครจะช่วยกูเนี่ย โอ้โห ถือปืนอาก้ากันหลาเลย โอ้โห เป็นสิบอะกูบอกเลย ไม่ว่าจะจับกูมาทำอะไรก็ตาม สภาพกูไม่น่าดีแน่นอน ผู้หญิงบอบบางอย่างนัตตี้ โดนฝูงผู้ชาย ผู้ก่อการร้ายสิบกว่าคนจับมาขังในห้องเปลี่ยวๆเงียบๆ แล้วฉันจะเหลืออะไรล่ะ ความฝันที่จะมีสามีในอนาคตของฉันเนี่ยแปดชั่วโมงก่อนหน้านี้ แปดชั่วโมงก่อนหน้านี้ โอ้มีรถตู้มาจอดรอที่บ้านแล้ว ตอนที่โอลิเวียขับรถออกไปอะครับ ทุกอย่างมันถูกวางแผนไว้หมดแล้วป่ะ พอโอลิเวียไม่อยู่ครับ
nine one one, what's your emergency?
แต่ว่าเมื่อกี้เป็นเสียงโทรหาตำรวจนะครับนายวันวัน อ๋อโอลิเวียเห็นโอลิเวียกลับมาพอดีแล้วเห็นเหตุการณ์ครับโอลิเวียเลยแจ้งตำรวจแล้วครับ แจ้งตำรวจว่าเราโดนจับตัวมาโดยรถบรรทุกคันหนึ่งครับ แล้วตำรวจเองก็ดักรออยู่แล้วด้วยครับ แล้วกูจะรอดไหม นี่ครับพอตำรวจเห็นตำรวจต้องตามครับ ช่วยด้วยคุณตำรวจขา โอ้โห สองคันสามคันงานนี้ ไม่ใครก็ใครอ่ะ ไอ้เกมแม่งสเกลใหญ่ไปด้วย ระดับผู้ก่อการร้ายข้ามชาติ โอ้โหเฮ้ย เชี่ย คือมันเกินมือตำรวจแล้วครับ มันเกินมือตำรวจครับตอนนี้คือทหารครับ sniper เกือบยี่สิบชีวิต กูรอดูเลย ยิง ไม่ยิง ไม่ยิง อ๋อเราต้องยิงเอง ใครจะยิงเรานอกจากเราต้องยิง กูยิงอะไรดีอะงานนี้ นี่เราจากเกมสยองขวัญมาเป็นเกมแนว ฟังให้ดีนะทีม เรามีตัวประกัน ระบุตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเป้าหมายติดอาวุธและเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่อันตรายมากเพราะฉะนั้นทุกคนตั้งสติให้ดีอย่าประมาทเอาละทุกคนประจำตำแหน่งได้เงียบเอาไว้แล้วรอฟังสัญญาณจากฉัน เอาละ เล็งให้พร้อม กำหนดตำแหน่งเรียบร้อยสาม สอง หนึ่ง ยิงได้ ยิงได้ นี่คือสงคราม ไม่ได้ไม่ได้โอ้ no โอ้ no โอ้โอ้ ผู้หญิงตัวคนเดียว ถูกจับมาจากบ้านพ่อแม่ เหตุการณ์ใหญ่โตลุกลามอะไรขนาดนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ทหารก็ สมทบกำลังมาถึงมาช่วยเราเอาไว้ได้ พี่เควิน กับพี่โทมัส จ่าสิบเอก ดอนนี่ แล้วเราก็ได้รับการส่งตัวกลับไปยังประเทศมาตุภูมิ ตูม ยิ่งใหญ่ อลังการ ระเบิดฐานแม่งทิ้ง คนที่ต้องยิงจริงคือไอ้แก่นั่นครับ มันเป็นเอเย่น ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าเรื่องทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นได้ ฉันคิดว่าฉันก็แค่ออกเดินทางไปออกทริปปกติธรรมดาเหมือนคนทั่วไป ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอะไรรอฉันอยู่แบบนั้น หลังจากที่ทุกอย่างเกิดขึ้น แทบจะไม่เชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ถึงมันจะยากลำบากแค่ไหนแต่ตอนสุดท้าย ฉันก็รอดชีวิตกลับมาได้ แล้วฉันก็เอา MolaMola ให้พี่ทหารกินกันด้วย พี่ๆเขาน่าจะเหนื่อย และนี่ก็คือที่มาของภาพหน้าปกภาพนี้ ตอนแรกไม่เข้าใจว่ามันมาตรงนี้ได้ยังไง ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าแม่งไปให้สุด อันนี้คือยกตัวอย่างของค่ายเกมที่เขาเรียกว่าทำพล็อตใหญ่ คิดใหญ่ทำใหญ่ไม่ซ้ำใครนะครับ ใครจะคิดว่ามันจะไปจบตรงการระเบิดภูเขาเผากระท่อมได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ดีนะของคุณ
Zestosit.
สนุกดีสนุกดียังไงนะครับ ก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วกันนะ ล็อกบ้านล็อกช่อง แล้วก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวก็ระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้เราได้โอลิเวียช่วยไว้ แต่ถ้าเราไม่มีเพื่อนดีๆอย่างโอลิเวียเราจะไม่รอดก็ได้ ยังไงคราวหน้าเจอกันแน่ทางช่อง Nutpinto จะหาเกมอะไรมาเล่นให้ดูรอชมให้ดี วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับโค้ดโมล่านัทพีลิงก์ด้านล่างรอคุณอยู่แล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย